วัสดีครับผม อยู่กับผมดุชพูนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่ม rune 2ช่องให้กับตัว unit เนาะเนื่องจากคำถามเนี้ย มีคนสอบถามกันเยอะมากเลย วันนี้ผมก็เลยจะทำเป็นคลิปแยก ว่าทำ rune 2ช่องอย่างเงี้ยให้กับ unit ยังไงเนาะโอเค ก็วิธีง่ายๆนะครับผม ให้เรามาที่ Enchant หรือแล้วก็ทับ Luck Buff นะครับผม เลือกตัว unit ที่เราต้องการเพิ่ม rune เป็น2ช่องเนาะอย่างสมมติว่าผมอยากจะเพิ่มตัวของ ตอนที่แบบ น่าเพิ่มไหมวะ เอาสมมุติเป็นตัวนี้แล้วกันอะ สมมติว่าเนี่ยฮิจิคาตะเนี่ยให้เราเลื่อนไปทางขวานะครับผมตรงคำว่า Luck Buff ตรงนี้นะครับปุ๊บ เห็นไหมครับผม มันจะมีให้เพิ่มช่องคำว่า crit นะครับผมให้เรากดเพิ่มไปนิดนะครับแค่เนี้ย ช่อง rune ของเราก็จะเพิ่มอีกหนึ่งช่อง นี่ โดยแต้ม luck buff เนี่ยได้มายังไงได้มาจาก luck ของตัวละครหรือว่าตัว unit ของเรานั่นเองนะครับผม เนี่ยเห็นไหมพอตัว unit ของเรา luck 120มันก็ได้แต้มมา120แล้วก็แต้มมา up ตัวพวกเนี้ย ถ้าเป็นตัวละครธรรมดาจะใช้ประมาณ30แต้มนะครับผมอย่างเช่นอันดีเคนตัวนี้เนาะ นี่นะครับผมเห็นไหมใช้ประมาณแค่30แต้มแต่ถ้าเป็นตัว collab ส่วนมากจะใช้60แต้มนะครับผมอย่างโซนิกเนี่ยใช้60แต้ม ประมาณนี้นะครับเนาะการเพิ่ม rune ให้ unit ให้เป็น2ช่อง วิธีง่ายๆก็โอเคนะครับผมใครที่สงสัยอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับผม
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.